สวัสดีค่ะนะคะ พอดีนะคะมีบุคคลภายนอกเนาะที่ที่ไม่ใช่นักเรียนนะที่ไม่ได้ลงเรียนด้วยกันเนาะก็สอบถามเข้ามาว่าเอ๊ะ indicator ตัวนี้มัน repaint หรือเปล่านะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า repaint ไหมเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะลุงขอขยับอันนี้แป๊บนึงตรงนี้มาไว้ที่ตรงนี้แล้วกันนะคะแล้วก็แป๊บนะพอพอดีว่าจะได้เห็นวันที่เนาะนะคะได้เห็นวันที่นะคะเดี๋ยวลุงขยายแป๊บนึงนะแบบนี้นะคะ พอจะดูได้เนาะอันนี้คือ time frame สิบห้า นาทีนะคะ ที่ลุงเอาเมาส์ชี้เนาะมันก็จะเป็น time frame ด้านล่างก็จะเป็นช่วงเวลานะคะ จะเป็นช่วงเวลาเนาะนะคะ เป็นช่วงเวลานะคะ เดี๋ยวลุงจะ mark สัญญาณเอาไว้นะนะคะลุงจะ mark สัญญาณเอาไว้นะ ตรงนี้เนาะ indicator ออกนะคะ ตรงนี้นะคะ indicator ออก ตรงนี้ indicator ออกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะคะ เราจะ mark สัญญาณเอาไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะ ถ้ามันขยับนะ มันจะมี indicator ออกในช่วงบริเวณนี้แล้วก็หายไปนะคะ อาจจะออกในตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วมันก็หายไปแล้วมาออกที่นี่แทน หรือนะคะ ออกตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ถ้ามัน repaint นะคะ เดี๋ยวมันจะหายนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปไปดูกันเนาะ เดี๋ยวเราจะ retest นะคะ ก็คือเราจะ backtest นั่นแหละนะคะไปไปดูนะคะอ่ะเราจะ backtest ตั้งแต่ตรงนี้ไปนะคะว่า indicator น่ะมันจะออกตามที่เรา mark เอาไว้ไหมนะคะ แล้วก็หรือมันแล้วก็มันจะหายไปไหม หรือมันจะออกช่วงที่เราไม่ได้ mark ถ้ามันออกช่วงที่เราไม่ได้ mark จุดเอาไว้ แล้วมันหายไปเนี่ยนะคะ แสดงว่า indicator นี้ repaint นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะไปนะคะอ่ะออกนะคะ ไม่หายนะนะคะ ออกแล้วไม่หายนะคะมาอันต่อไปนะออกแล้วก็ไม่ได้หายนะคะนะคะ ออกแล้วก็ไม่ได้หายเนาะนะคะถ้า indicator ที่มัน repaint นะคะ มันออกแล้วมันหายนะ เห็นไหมนะคะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวลุง stop ก่อนนะคะ อันนี้เนี่ยลุง backtest นะคะ ให้ดูประมาณวันที่ แปด กันยานะคะ วันที่ แปด กันยา เดี๋ยวเราจะเคลียร์นะคะ เราจะเคลียร์ไอตัว backtest นี่ก่อนนะคะ เคลียร์นะคะ ก็คืออ่ะเราไม่ backtest ละนะคะ เราจะกลับมาเป็นปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันวันที่นะคะ ปัจจุบันนะเนี่ยวันที่อะไรเนี่ย วันที่ สี่ ตุลานะคะ เห็นไหมลุงเอาเมาส์ชี้ตรงนี้นะคะ ปัจจุบันวันที่ สี่ ตุลา เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปในวันที่เรา backtest คือเราทำสัญลักษณ์เอาไว้แล้ว เราใส่เส้นสีขาวเอาไว้นะคะ เราจะย้อนกลับไปดูนะวันที่ สี่ วันเนี้ยเราจะย้อนกลับไปดูกันยาเดือนที่แล้วว่ามันหายไปหรือเปล่า มันยังอยู่ไหมนะคะ อินดี้พวกนั้นนะคะ สัญญาณซื้อขายพวกนั้นยังอยู่ไหมหรือว่าหายไปแล้วนะคะเราจะย้อนเวลากลับไปดูนะคะ เราจะไปดูไปตามหาไอ้เส้นที่เรา mark ไว้สองเส้นสามเส้นสี่เส้นนี่นะคะ เรา mark เอาไว้นะคะ ตรงนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม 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 นี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ก็ยังอยู่เหมือนเดิม อยู่เหมือนเดิม ไม่ได้หายไป และส่วนตรงนี้ที่เรา retest กันเมื่อกี้นะคะ ไม่ได้มี indicator อันใดออก นั่นหมายความว่า ออกแล้วออกเลย ผิดแล้วผิดเลย ถูกก็คือถูก ผิดก็คือผิดนะคะ อันนี้คือนะคะ ถ้ามันออกแบบนี้นะคะ ถ้าเราเข้าออเดอร์ตรงนี้นะคะ เราก็ตั้ง ที พี เอส ให้เรียบร้อย ผิดก็คือผิดนะคะ นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือย้อนลงมาแบบนี้ก็คือผิดนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจึงมีหลักการในการเข้าออเดอร์เนาะนะคะ ก็คือนะคะ เราจะเข้าออเดอร์ในจังหวะที่สองนะคะ จังหวะแรกเนี่ยมันอยู่นอกกรอบนะคะ อาจจะยังไม่เข้า ถ้าใครรับความเสี่ยงได้ เปิดตรงนี้แล้ว ที พี ตรงกลางก็ได้นะคะ หรือใครจะเข้าจังหวะที่สองก็คือตรงนี้นะคะ ได้เลยนะคะ ก็แล้วแต่นะ ถ้ารับความเสี่ยงได้ก็เข้าได้นะคะอย่าง